วันนี้นะครับวันนี้นะครับนี่ต้มน้ำเครื่องเทศสมุนไพรไทย กินขนมจีนกันวันนี้นี่ข้าวต้มไว้ก่อนนะครับนะ มีพริกตะขิงข่าตะไคร้นะหัวหอมนะครับทำให้รสหอมนะ พริกทำให้รสจี๊ดจ๊าดแซ่บๆตะไคร้ นะครับสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลยเนี่ยกำลังต้มนะครับให้มันเข้านะ มีกระชายด้วยกระชายนี่ขาดไม่ได้นะขนมจีนเนี่ยนะเอ๊ะดูดิ อือหือต้มให้มัน ให้อ่าเรียกว่าให้วิตามินภายในสมุนไพรนะเคี่ยวออกมาฮะ เดี๋ยวนะครับนี่ต้มก่อนนะครับนะวันนี้กินขนมจีน กินแบบประหยัดประหยัดนะครับนะยุคนี้นะข้าวของก็แพงถ้วยเราไปกินข้างนอกสามสิบสี่สิบนะครับ นี่เราลงทุนไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับ กินได้ทั้งวันโอ้เนี่ยยุคประเทศไทย ที่ต้องต่อสู้ด้วย เศรษฐกิจนะครับครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ